เอาละครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ส.บอล ภูไทนะครับ วันนี้ผมเพิ่งออกเวรนะครับ เป็นเวลา สิบสองศูนย์ศูนย์ ถ้าเป็นเวลาที่ไทยก็ประมาณ สี่โมงเย็นประมาณนี้นะครับ พอดีผมเห็นอ่าชุดแรกที่ออก ที โอ บี นะครับผมน้องเซบี้อ่าไปเห็นว่าไปเข้าเวรกับพ่อที่ในเมืองมุนรีนะครับผมอ่ะยังไงก็ผมไม่อยากจะให้พี่ๆ เอฟ ซี เหงานะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับว่าอ่าน้องเซบี้เป็นยังไงบ้างไปดูในช่อง ส.บอล ภูไทตอนนี้เลยไป
คำเตือน วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ไม่ได้ตัดต่อ อยากให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้เห็นเวลาน้องเซบี้อยู่กับพ่อบอลเขาทำอะไรกันบ้าง เขามีความน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลย ส.บอล ภูไท
No. ร้อนครับผมอากาศร้อนมากครับ น้องกำลังนั่งเล่นอยู่ตอนนี้ เซบีกำลังนั่งเล่นอยู่ หืม อืม น้องนั่งเล่นอยู่ฮะทุกคน ฮะ เออได้อยู่ หืม เซบี้อยู่นี่ เซบี้นั่งอยู่นี่ สวัสดีครับ เซบี้ สวัสดีครับ ดูนะผมจะบอกให้เซบี้กลับไปนอนว่าเซบี้จะไปยังไง เซบี้ go home sleeping
No sleeping.
Go home sleeping.
No sleeping.
ผมไม่นอนฮะ ไม่นอน No sleeping. เซบี้ go home.
No go home.
No go home ด้วย
No sleeping.
No no sleeping no go home.
No sleeping. No go home.
อันนี้ก็พี่ชายของเขาจ้าเล่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจาเล่พี่ชายของเซบี
น้องก็จะนั่งเล่นอยู่นี่นะครับ เปลี่ยนสถานที่นั่งเล่นใหม่ตรงนี้อากาศดีมากครับทุกคนใต้ร่มไม้ เซบี เหมือนเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาจะโกรธ
Rumah sakit
เซบีมามา you go home sleeping
Sleeping.
มามามาตามแล้วนั่นนะแม่มาตามแล้วบักลายังไงก็ไม่กลับฮะตามภาษาวัยเด็กของเขาเขาก็เล่นโซนวันนี้ร้องไห้ประมาณสองรอบทุกคน วันนี้ร้องไห้ เก็บแผล
Dah bau kar kar berapa?
น้องน่ารักน่ารักจริงๆครับน้องมาเล่นด้วยตลอดเลยโอ้ขอแค่ให้น้องน้องกินหมดฮะทุกคน อากาศร้อนไหมถ้าตากแดดก็โอ้โหที่สุดทุกคนแต่อันนี้อยู่ในร่มก็โอเคมันมันมีลมตลอดฮะน้องๆน่ารักขอบ
ขอบคุณครับ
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 พี่น้อง
พี่น้อง
วันนี้มีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะมาให้น้องกับพี่ชายเขาแต่ว่ายังไม่ให้นะครับน้องยังไม่รู้น้องยังไม่รู้เขาก็นั่งเล่นของเขาแบบนี้แหละอากาศก็ร้อนแต่เขาก็สบายใจนี่ฮะความสุขของเขาเซบี้ว่าเซบี้สบายครับ easy สวัสดีเซบี้สวัสดียังรักไม่ไหวน้องน่ารักครับน่ารักจริงๆครับเซบี้ทำแผลยังทำแล้วทำอีกครับ <laughs> ของเซบี้เซบี้พูดภาษาไทยชัดกว่าผมอีกทุกคน <laughs> พูดอีสานหน่อยครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
พ่อแม่
พ่อแม่
พี่น้อง
พี่น้อง
มือนี่
มอนี่
เซบี้
เซบี้
กับจาเล่
กับเจเล่
มานั่งเล่น
มานั่งเล่น
กับไอบอล
กับปันบอล
ก็เด็กน้อยครับอ๋อดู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 ไงทองปังโอ้บูยบายใจกางเกงเพิ่นตึงครับส่งเพิ่นตึงเพิ่นเล่นเพิ่นยันเสียฟองครับเพิ่นเพิ่นเล่นนอนครับผมมันค่อนข้างหาซื้อยากครับทุกคนครับถ้าจะบอกให้ซื้อของเล่นให้น้องๆครับถ้าไม่เข้าในเมืองก็คงจะไม่มีนะฮะทุกคน โอ้ยเซบี go home sleeping <laughs> No sleeping แต่ก็นอนแล้วตอนนี้ โอ้ยหักไปแล้วเซบีเอ้ย No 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 เซบี no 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 no
Filipino.
no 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 เซบี sleeping ตรงนี้ come here เนี่ยตรงนี้ย้ำมาพี่
Cici.
No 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 ย้ำมาพี่เร็วๆผมถามน้องเซบี้ไปแล้วว่าเซบี้อายุเท่าไหร่น้องเขาพูดเป็นภาษาอาหรับิกอะทุกคนผมก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่น้อง
พี่น้อง
เซบี้
เซบี้
มาเลน
เซบี้ลงกร
no เซบี้
เซบี้
มาเลน
มาเลน
กับไอไอ
ลุงก็สลาตาระ
กับไอไอ
ลุงก็สลาตาระ
เนื่องแต่ตาระอะไรวะนะ <laughs> เซบี้เขาเป็นเด็กน้อยที่น่ารักครับผมเหมือนเด็กน้อยอัจฉริยะครับผมมาเห็นเขาวันแรกอ่ะผมเห็นแล้วผมตกหลุมรักเขาเลยเขาน่ารักมาก Yes อ๋อทีนี้อยากได้นาฬิกาเมื่อกี้ผมทำแว่นตาให้เขาใส่แต่ทีนี้เขาอยากได้อยากใส่นาฬิกา ดูไปดูมาหลงรักสองพ่อลูกซะแล้วผมครับผม
Salah kita. Yang sama justru kita. Sama justru. Iya.
เนี่ย
Iya.
อีเยอะน้องเขาบอกกับโซบอลเป็นคนจังหวัดใดครับเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ดูนะครับน้องน้องเขาจะพูดว่ายังไง
Iya. Iya.
อีกเยอะน้องเขาบอก <laughs> ดูนะ พี่ชายเขา
Iya.
อีกเยอะ <laughs> นี่แหละครับวัยวัยเด็กของเขาเนาะ ครับอันนี้ก็พี่ชายของเซบี้นะฮะชื่อจารี What's your name?
Chale.
จาเล่
No ringus.
No ringu.
No.
No.
Ringos.
No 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 หยอกแต่กันตีกันมันนี่ครับ
Lingos.
Itu my friend Chale.
จาเล่
Ya.
จาเล่
Lingos.
ซิดาซิดา
Lingos.
เขาโพดเขาสิพังไปแล้วนี่เขาโพดหักเบิดแล้วจ้ากำนันบีแมน
Mamanya benar dia Ringus. Kalau enggak hu.
เซบี้ ยังมาพี่ยังมาพี่ปลาเขาโพดเขาหักไปแล้วไหม โอ้ยเป็นโทษอิสระผู้หาก็ได้ โอ้เบิ่งเพิ่นนอนโหลดเพิ่นสบายครับโอ้ย ขนาดไปเจอตัวจริงยังหลงรักขนาดนี้เธอเจอตัวจริงจะรักขนาดไหนฮะ ค่อนข้างแพงเลยแหละครับแพงมากๆครับ ที่ผมอัพคลิปอัพอะไรให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ไม่ถึงสิบห้าวันหมดไปเกือบ สองพัน บาทนะครับทุกคน แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นน้องๆนะฮะเพราะเห็น เอฟ ซี
เอ็มซี
บอกว่าอยากเจอน้องเซบี้มากๆเลยเจอหรือยังเจอน้องเซบี้ไปหาเซบี้ด้วยนะอะไรอะไรประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้ก็คือ
บอกว่า
พอได้เจอน้องเซบี้มาแล้วมาแล้วตัวตึงมาแล้ว
มาแล้ว
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ผมชื่อ
กูชื่อ
เอ็มซี
เซบี้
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 มารายงานตัว
มาลังทัว
มาหนึ่งตัว
ให้กับ
ไอครับ
ไอ้กับ
พี่พี่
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 เอฟ ซี
เอฟซี
เอฟซี
คนไทย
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 นะครับ
นะคะ
นะครับ
เซบี้
เซบี้
หล่อไหม
โลไหม
เรามา
อ่ะยิ้มยิ้ม
ไอ้
ไอ้
เกิดน่ารักเมืองไทย เอาใส่กระเป๋ามาด้วยนะครับผม สวัสดีสบอนเซบี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ ครับ
เซบี้น่ารัก
เซบี้มาลา
อืม บังหลาเป็นตะแพงดินี่
ลากันเลย
เขาเขาพูดทุกคำที่เราพูด
ผมว่าส
yes
สักษะ
เออเห็นไหมเขาอยากอยากเล่นนาฬิกาฮะ
สักษะ เนี่ยเลยกะ
ปาเซบี้ดูดูดูนี่นี่อู
เนี่ยเลย้
ยดู
เนี่ยเลยกะ
ดินเต็มหมดเลยนะ
เนี่ยเลยกะ
โอ้ดูนะเขาเขาจะปัดให้ไหม
ซา เนี่ยเลยกะ
เซบี้ดูก่อนปาดขี้ดินนะดูนะ เขาเขาจะปัดให้อยู่ฮะ
เนี่ยเลยกะซา
นาฬิกา
ซา
no นาฬิกา
ซารุบะ
นาฬิกา
ซารุบะ
นาฬิกา
ซารุบะ
นาฬิกา
ซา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 
เซบีเซตกันเซตกันเซตเอาเสือเซตกัน no no เซตกันเออเซตขี้ดินน่ะนะโอ้สงสัยผู้ขาสิได้อาบน้ำ
Jadi sabar.
no
Jadi
สบาน
sabar.
สบอน
yes
Jadi
yes
สบอน
sabar.
yes
Minggu
เอ๊ะอะ
sabar.
<laughs>
Sebi
เออ
sabar.
เฮ้ไปให้มาลงซื้อเจ้าของปะนี่
Jadi sabar.
no no no
Sabar.
เนี่ย
Jadi
no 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 จะเลย no
sabar. Jadi
yes
sabar.
good
Jadi
เออ
U
เซบี เอฟ ซี
F C
good
F C
เอฟ ซี เซบี
F C Sebi F C Sebi
บักหลากลับไทยนี่บักหลาดังแท้ๆได้นี่เป็ด
Mana
เออ
Ululu, ayo kurang jauh aja.
โอ้ ความน่ารักของเขาครับ
Cici.
แต่ตอนนี้ผมเปื้อนไปแล้วพี่น้อง โอ้
Sleeping.
โอเคเซบี go home sleeping โอเค
No.
โอเค เอาละน้องน้องบอกว่าน้องไม่ไหวแล้วน้องง่วงครับเดี๋ยวน้องจะกลับไปนอนจ้าเลยเซบี
No sleeping.
sleeping go home sleeping
No sleeping.
no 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 เซบี
Sepera nunca fi talf bed. Tabe.
เซบี้ go home sleeping นะ เมื่อกี้บอกว่าจะนอนแล้ว แล้วทีนี้บอกว่า no sleeping วันนี้ไม่ไปโรงเรียนหรือครับเซบี้ เซบี้ไม่ไปโรงเรียนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกแล้ว
สวัสดีครับแล้ว
ก็มันแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เซบี้อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะเอาชุด
สวัสดีครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เซบี้กับจาเลใส่ ส่งเพื่อนนะนะแซนกางเกงยีนแบบนี้ แซนกางเกงยีนแบบนี้กางเกงเพื่อนตึงเพื่อนขาเดฟนะพี่น้องหงายท้องปังงางโลด <laughs> โอ้เอ็นดูเอ็นดู น่ารักร้องไห้สองรอบแล้ว โอ้ดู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  ดูดูหน้าเขา น่ารักนี่แหละทุกคนตอนนี้กลายเป็นมากกว่ารักมันเป็น อ่าความผูกพันไปแล้วครับอยู่กับน้อง ผูกพันน้องมากๆเลย และอีกไม่นานเราก็ต้องจะย้ายย้ายฐาน
This one.
ที โอ บี ไปที่ใหม่นะน้องยังไม่รู้
This one.
เลยว่าผมจะไปอย่างเงี้ย
This one. This one.
ฮะ อื ม
This one. This one. This one. This one.
This one.
This one. This one. This one. This one.
เซบี
Give me your
มามา มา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 
Mama.
โนมามาอยากกินมามา
This one. Ah, yes. This one.
อืม
Bar.
พ่อลูกแมนครับผม
This one.
yes
This one. أجيب لك ham.
مفروض كلام أجيب لي حاب.
ล่าสุดเขานั่งอยู่
أجيب لك that.
ข้างล่างเก้าอี้
This one.
yes
This one.
เขานั่ง อยู่ข้างล่างฮะ
Is it duck? Duck.
ดัก
Duck.
ดัก
Yeah.
ปักปักปักกลับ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 
Pak pak pak. Is
กลับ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 
كاب كاب آسف.
ฮะ
كاب.
Telur ajibu.
กลับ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 เออ yes นี่นี่นี่
Telur ajibu.
كلو كلو أجيبه.
ดูดูดูแก กลับกลับกลับดัก ดัก
Duck.
كلو أجيبه. داك داك داك.
ดัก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 ดำ
بسكت بسكت بسكت.
บิสนี่ <laughs> บิกิ
كلو أجيبه. بسكت بسكت كلو أجيبه.
อืมดูแก้มน้องนี่
بسكت بسكت.
เขากินจนเขาอ้วนหมดแล้วทุกคนเอ้ย เขาเข้าไปอยู่ในใต้เก้าอี้อีกแล้วนี่เขา
No, go. Go.
เซบีเจเล go home sleeping
No, go.
อ๋อ คือ
جيب قماش نمبر. جيب سجمون.
yes
Go.
นี่
Ningas. جيب.
Wadilana.
เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้เงียบๆ my friend เงียบๆเพราะงั้นเพื่อนเขามา อืมเขาบอกให้เงียบ เดี๋ยวเขาเห็นเพื่อนเขาเขาเห็นเพื่อนเขา yes My friend เพิ่นว่าได้หมูตัวตีนนี่นี่อ้ายตัวได้นี่ รุ่นพ่อผู้นี้นี่เซบี แม่นว่าบักละ นี่นะความไร้เดียงสาของของเด็กเนาะ เห็นแวบๆน้องน่ารัก น้องแก้มเยอะมาก จะพยายามลงคลิปน้องเซบี้เยอะๆนะฮะทุกคน แต่มีบางวันที่เราออกไปทำงานข้างนอกแบบนี้ก็จะไม่ได้ถ่ายน้องอะไรเงี้ยฮะ พอกลับเข้ามาก็มีโอกาสหรือว่าน้องเข้ามาเล่นด้วยก็จะถ่ายให้ดูนะครับ แม่มาตามสามรอบสองรอบแล้ว ไม่กลับ ไม่กลับอืม กินนี่อยู่บอกขนมนะ ฮะ กันแล้วล่ะ
ส.บอล ภูไท
ดูความสบายใจของเขา ผม yes ไก่แพงไหม ไก่ผม น้องก็อุ้มน้องก็เอามาขายอยู่นะแต่แต่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อว่าไก่เป็นๆฮะทุกคน อาดาดา อาดาดา
Dada.
อาดาดา
Kukuruku.
กุกรุกู
Di.
ดิช อืมอืมอืม อืม
Di kara pakai detan sih. Tanin aku. Tan tan.
อืม อืม ฮะ
Dugu emo
ดูดูกระ
Chal Dugu
ดูกู
Dugu Rwanda.
ดูกูรันดา
Rwanda.
รวน
Dugu Rwanda.
ดูกูรันเด
Mm, Rwanda.
รันดา
Ah, chale.
Yeah.
yes อุ้ย ฮึบ
Iji
เอ้า
Iji sekarang
เบิ่งได้สิบีเด้อนี่เด้อ หนึ่งสอง ดูนะ
No, yeah.
เฮ้ย
Five,
หายแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองนับแล้วปะนี่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่ ห้า
สาม
หก
หก
เจ็ด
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 แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
บู
สิบ
กูสิบ
สิบ
ten
ten
yes
One,
yes
one,
two
two,
three
four, five, five.
five yes
Ah, one, one,
นับเลขแล้วพี่น้องเอ้ย
five, six,
Two, three,
one, six,
four,
six,
four
one,
four, five, six, seven, eight.
one.
eight
Eight.
One two three four five six seven eight nine
Nine, one, two, three,
zero เฮ้ย
One,
four,
one,
five,
two, three, four,
three, four,
five,
five,
three,
three,
เออ
four,
four,
เออ
five,
five.
เออ
five, one, two,
One, two, three, four,
one, one,
five.
One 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 two
one,
One, two,
two,
two
three, four, five, six,
three, five,
seven, eight, nine, ten.
six, seven,
This one ten.
seven,
I know.
and one,
One, two, three, four, five,
five, one time, the
ซูดานใต้
six,
one, two,
ซูดานซูดาน
seven, eight,
three, four.
ใต้อากาศหนาวไหมอากาศเย็นครับถ้าตอน
nine, ten, eleven.
เช้าๆนะครับ
This one, this one, in there. One, two, three, four, five,
My friend, you didn't come one, two, three, four, five,
six, seven, eight, nine,
five.
ten,
Yes
eleven.
And I one, two, three,
นับถือศาสนาและศาสนาคริสต์ครับผม
four, five, five,
Five
five.
Yes
One, two, three, four,
มิตรภาพที่ดีใช่ครับผม
five, six, seven.
Yes นี่ดูนะดูนะเซบี้
Tiga,
อีกเยอะ
Tiga,
tiga,
<laughs>
tiga.
โอเชอ
Ocho,
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โคลาโคคาโคลา
Coca-Cola.
water
No water.
没有，
Ayo water.
没有。
อุยวิสกี้
Water.
เอ่
No
อ
biscuit. No biscuit.
no วิสกี้
Biscuit, yeah. You, you drink.
เอ่อ
No.
ฮะ
You biscuit. Biscuit.
โอ้โหนอนความคิดดื้อของเขา <laughs> เออนี่แหละครับเด็กน้อยบ้านเฮากับปะตางกันนะครับจังสี่แหละครับ
Alam Laku
ด้ว
Very good.
ยค่ะบุยโอมเพียง
嗯，这
โอมมะลึกกึกกึย
我变，
เอ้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 ย
我变，
โอมมะลึกกึกกึย
啊，不是不可以，
no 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 โอมมะลึก
啊，没
กึกกึย
可可以，
โอมมะลึกกึกกึย
我们可以，
เอ้ยกูด
可以可以。
พี่ครับผมผมผมเคยคิดนะว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะผมมีตังค์หรือผมพอมีตังค์สักก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่งอ่ะผมคงจะมามาเที่ยวบ้านน้องครับ
Apa?
ครับเพราะว่าถ้าเกิดจะมาแบบเล่นๆเปล่าๆเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ไหวเพราะว่า
Terus
ค่าเครื่องค่อนข้างจะสูงครับหลักครึ่ง
Terus segalanya mau kanjana bon.
แสนนะครับ ทุกคน จากตัว เมืองมานี่อีกประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่ากิโลครับที่เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยากลำบากใช้เวลาระยะเวลาจากเมืองมาถึงเมืองของน้องก็ขั้นต่ำอยู่ที่
Ini mau aja.
ขั้นต่ำนะครับโดยประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงประมาณนี้ครับ เพียงโอมเพียง
เพียง
กูด
โอ
โอม
มเพียง
เพียง
โอมเพียง
โอม เพียง โอมมะลึกกึกกึย
อามาลกกย
Amara กุย
โอมมะลึกกึกกึย
ไอมาลกกย
โอมมะลึกกึกกึยโอมเพียง
อามา อาเบกลกเพียง บุด
โอมมะลึกกึกกึย
อามาลกกย
โอมเพียง
อาเพียง อามาลกกยเพียง
เพียง โอมมะลึกกึกกึย
เพียง
โอมมะลึกกึกกึย
เพียง
โอมมะลึกกึกกึย
มาฟังโมโต
ฮะ
โมโต
Water โอมเพียง
ซาสุดาน
No,
เออ กินบ่ได้ดอกแม่งอะนะ
มาฟัง
yes
มันยำมา
ยำมะยำมะยะ โอมมะลึกกึกกึย
Amar กุย
อามา
เออมะลึกกึกกึย นั่นโอ้ย เพียงโอเคโอเค น้องจะร้องไห้อีกแล้วพี่ชัยโดนแผลน้องอืมโอเคโอเค โอเค โอโอมเพียง
อมเปียง
โอมเพียง
อม
โอเค
เปียง
เพียง เพียงดูหน้าน้องน้องจะร้องไห้อีกแล้ว อืม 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 โอเคโอเค เบื้องหน้าน้องรวดนี่ ซิบิ อืมหน้ายุ้ยเลยโอ้บักหลาโอ้ เบื้องหน้าเราเราสิไห้ได้นั่นน่ะ อืม อืมบักหลาเจ็บอีกแล้ว อืม โอ้ย งอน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 พี่ละ
ส.บอลภูไท
เออกูด โอมเพียง โอมเพียง เป่า เออ yes อืม
What is it?
อืม อืมกดติดตามหน่อยนะ
Mana?
เออเซบี้
Sebi.
ก็อยู่ในนั้น
Karengan.
น้องดื้อไหมครับพี่บอล ตามวัยครับ
ทำไปครับ
อืมตามวัยของน้องครับ แต่น้องจะผมผมดูแล้ว ความอัจฉริยะของน้องนี่คือแบบมีเสน่ห์มากๆเลยน้อง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะว่าใครเห็นใครก็ต้องหลงรักครับ น้องคนเนี้ยเซบี้เนี่ยน่ารักมาก ผมนี่ฮะอยู่ในกระเป๋าเนี่ยผมซื้อเสื้อกีฬามาให้น้องนะฮะ น่ารักดีนะเซบี้เอ้ยพังไปแล้วข้าวโพดเขานะ กำนันทำอะไรเอ่ย เซบี้เอ้ยมันสิพังแล้วบักลา no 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 เซบี้ no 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 ว้ามันสิพังของเขา
ส.บอล ภูไท
อ่าเป็นไงบ้างครับพี่ๆครับ ที่ที่ผมลงให้ดูคือเป็นคลิปเก่าๆของน้องเซบี้ยังไงก็ฝากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสบอลภูไท channel ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณพี่ๆที่คอยสนับสนุน support ขอบคุณที่เมตตาผมสบอลภูไทกับน้องเซบี้ มากๆเลยนะครับผมขอบคุณจากใจจริงนะครับผมยังไงก็ผมจะอัปเดตคลิปน้องเซบี้ให้พี่ๆได้ดูกันบ่อยๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ส.บอล ภูไท